ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสุรนันท์ Tonight นะครับวันนี้กระชับสับฉับไวนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราก็เหลือน้อยแต่ว่าผมเมื่อกี้ตลกกับคุณหมอเล่นๆนะคุยกับคุณหมอมากๆเดี๋ยวคุณหมอต้องรักษาผมด้วย
อืม
นะฮะว่าผมบ้าหรือเปล่า
อืม
บ้าไหม ความเครียดนี่ทำให้เราบ้าได้ไหม
ความเครียดจะทำให้เราดูเหมือนบ้า แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่บ้าครับ
อืม จริงๆไม่บ้าใช่ไหม
จริงๆเหตุผลของเราก็คือว่าช่วงที่มันมีอาการนะนะ อย่างที่เราอธิบายให้ให้คุณสุรนันท์ฟังนะครับว่า
อืม อืม
เอ่อร่างกายมันเปลี่ยนไป กินนอนเปลี่ยน บางคนเนี่ยจะมีเห็นภาพแวบๆ
อืม
อย่างเช่นเห็นภาพน้ำเนี่ยมันจะมา มาเป็นช่วงๆอยู่ในหัวในความทรงจำตลอดตกใจ
ตกใจอะบางทีน้ำไหลมากลางคืนเนี่ย
ตกใจครับ
ตื่นมาอยู่ที่ปลอดภัยแล้วก็ยังคิดถึงไอ้ตอนนั้นอ่ะ
ครับ ใช่ครับ แล้วอารมณ์ก็ยังหด บางคนอารมณ์หดหู่มาก สิ้นหวัง หรืออาจจะเครียด
อ่าถ้างั้นตอนนี้ที่ที่คุณหมอแนะนำก็คือเมื่อกี้ก่อนเบรกเนี่ยก็คือ
นะครับ ครับ
เคยทำอะไรเป็นเวลาไหนให้ทำอย่างนั้น
ใช่ครับ
เท่าที่ชีวิตปกติจะทำได้
เท่าที่จะทำได้ครับ
แต่ว่าอาจารย์คุณหมอบอกว่าบอกให้กินข้าวเช้า กินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นนอนตอนไหนอ่ะมันก็ยังหดหู่อยู่ทำไงต่อ
ครับ สิ่งที่สำคัญถ้าเผื่อยังหดหู่อยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะจัดการความคิดได้
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญแนะนำเลยว่าไม่ควรจะจมอยู่กับความคิดของตัวเอง
อ่า
นะครับ พูดง่ายๆคือเบี่ยงเบนความคิดจากตัวเราเองไปสู่คนอื่น
คือคิดไปก็ไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม
ๆ ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
เราอยากให้ไปรวมกลุ่มทำกิจกรรม เพราะว่าเขาบอกว่าที่ไหนที่มีการรวมกลุ่ม
อืม ครับ
พยายามสร้างเพื่อนสร้างเพื่อนใหม่อย่างในศูนย์อพยพพยายามหาเพื่อนที่เราคิดว่าคุยกันได้แล้วปรับทุกข์ได้
อืม อืม
ถ้าเราพร้อมที่จะระบายเขาพร้อมที่จะระบายตรงนี้เป็นตัวที่ช่วยกัน เราเรียกว่าเป็นกลุ่มช่วยกัน
อืม
นะครับ
อืม
ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอาจจะมีพลังของกลุ่มที่จะคิดต่อว่าแทนที่จะมานั่งถามว่าฉันเป็นฉันทำไมต้องเกิดเรื่องนี้
อืม ทำไมกรรมทำไมท่านทำกรรมอะไรไว้ตรงนี้ต้องมาทำให้เกิดเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ควรนะ
ใช่ ใช่ ครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องของอะเราจะทำอะไรกันต่อ
อืม
เพื่อที่จะจัดการชีวิตตัวเองให้ได้
ทีนี้ความเป็นห่วงอ่ะคุณหมอบางทีเราคุยกับบางคนเนี่ยเขาเป็นห่วงว่า
นะครับ ครับ
เขาห่วงอ่ะบ้านนี้ออกมาจากหมู่บ้านก็ไกล น้ำท่วมของที่ทิ้งไว้จะเป็นยังไงเนี่ย มันมีความกังวลตลอดเวลาคุณหมอจะไปบอกให้เขาตัด
ใช่ครับ
มันต้องค่อยๆคิดอะไรมันถึงจะตัดทำกิจกรรมมันอาจจะชั่วครั้งชั่วคราว
ครับ
ลืมเลยนะทำให้ลืมได้ไหม
วิธีทำให้ลืมเลย
มันคงยากเนาะ
อืม ทำอย่างไรดี
เออทำอย่างไรดี
ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเราเราก็คงไม่ลืมเหมือนกันเพราะมันมีของอะไรที่หลอกหลอน
อืมอืม
ความทรงจำของเราตลอดเวลานะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญก็ยังเน้นตรงนี้ครับว่าเบี่ยงเบนความคิด อย่าอยู่คนเดียว
อืม โอเค
สิ่งที่สำคัญคืออย่าอยู่คนเดียว
เออ
อย่านั่งเฉยๆเพราะว่าเมื่อนั่งเมื่อไหร่เนี่ยความคิดจะเกิดขึ้น
ฮะ อืม
พยายามหากิจกรรมที่คิดว่าทำได้ในบริบทที่ตัวเองมีอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
เต็มที่
หลายคนบอกว่าพอพูดได้พูดคุยเห็นอกเห็นใจกัน
ครับ การระบายเนี่ยสำคัญครับเท่าที่เราเคยเห็นนะครับ
ครับ
แล้วเราสร้างเพื่อน
อืม
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วเราไม่ได้ลำบากคนเดียวเพราะเวลาที่เราทุกข์เนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียว
อืม อืม
นะครับ เราอยู่คนเดียวไป ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
นะครับ เราจะปิดตัวเอง
เพราะฉะนั้นก็ต้องรวมกลุ่มกันไว้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วพอกลับไปบ้าน ไปดูแลบ้านก็ตรงนั้นก็น่าก็เป็นอีกโหมดหนึ่งละ
ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อีกความคิดหนึ่งละ
ใช่ครับ
เราอาจจะได้มีเวลามาคุยกัน แต่ในขณะเดียวกันคนที่น้ำยังไม่ถึงอ่าเนี่ยวันนี้คนกรุงเทพ
ครับ โอ้ ตรงนี้
เกิดความกลัวบางคนตื่นตระหนก
ตรงนี้เยอะมาก ครับ
นะครับ เราเองก็บอกมันยังไม่ถึงยังไม่ใช่ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก คุณหมอแนะนำยังไงครับ
ครับ ผมแนะนำเลยฮะ เพราะตอนนี้แถวแถวบ้านรวมทั้งบ้านของตัวเองนะฮะ ก็เริ่มตื่นตระหนกเหมือนกัน
อืม นี่เป็นห่วงไหมเนี่ยมาออกรายการกับผมเดี๋ยวต้องไปกลับบ้านน้ำท่วมเปล่า
ครับ คงไม่ครับ เพราะว่าอันหนึ่งที่เราจะทำนะครับเพื่อลดความตื่นตระหนกเนี่ย
ครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ เอ่อ อย่าแค่ฟัง อย่าแค่ฟังแล้วทำ <coughs> ให้หาข้อมูลหลายๆด้าน ตอนนี้ข้อมูลมีเยอะนะครับ
ครับ
กรุงเทพมหานครนี่จุดแข็งเลย มีแหล่งข้อมูลมากมาย
อืม
แหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แหล่งข้อมูลในคอมพิวเตอร์
อืม อืม
แหล่งข้อมูลในหนังสือพิมพ์
อืม
การประมวลหนังสือพิมพ์ การประมวลข้อมูล
เปิดทีวีช่องนี้ดูก็ได้อืม
ใช่ครับเราเป็นคนเลือกที่จะเอาข้อมูลตัวไหนแล้วเชื่อข้อมูลตัวไหน
อืม ครับ
นะครับ ข้อมูลที่เป็นเชิงข่าวลืออย่างเดียว แล้วฟังเรื่องเดียวให้ระวังครับ เพราะตรงนี้จะทำให้ตื่นตระหนก
อืม
เลือกข้อมูลที่เป็นคำแนะนำนะครับ
ฮะ
ให้เขาเป็นข้อมูลที่ไม่มีอารมณ์มากนัก
ฮะ
ส่วนข้อมูลที่บอกว่าน้ำมาแล้วตื่นตระหนกน่ากลัวมาก ตรงนี้เนี่ยให้ระวังไว้
บางทีคนบางคนเขาเล่นอะไรโซเชียลมีเดีย
ครับ
เครือข่ายสังคมออนไลน์ทวิตเตอร์บอกน้ำกำลังมาแล้วน้ำกำลังมาแล้ว
ครับ
ตกใจไปด้วย ต้องเช็คก่อนใช่ไหม เพราะบางทีผมเห็นน้ำมาแล้วอีกสามชั่วโมงต่อมาก็ยังไม่มา
ใช่ครับ เรื่องสำคัญคือการประเมิน
ฮะ ครับ
การประเมินด้วยตัวเราเอง แล้วเลือกที่จะตัดสินใจเชื่อสื่อต่างๆด้วยตัวเราเองฮะ ยุคปัจจุบันข้อมูลข่าวสารเยอะ
อืม
แต่เราไม่รู้เลยว่าของจริงไม่จริง
อืมเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติก่อน
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับ สติสำคัญที่สุด
ฮะ
ข้อมูลเป็นตัวที่สองรองลงมา
อืม
อันที่สามก็คือค่อยๆคิดแล้วไตร่ตรองครับ เพราะบางทีเนี่ยรีบรีบร้อนไปซื้อของเยอะแยะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบางทีของที่จะที่อยากได้ก็ไม่ได้ แล้วตัวเองก็ต้องเสียเวลาวุ่นวาย
แล้วก็กลับไปเครียดอีก
กลับไปเครียดอีกว่าไม่มีของที่จะใช้
อืม
นะครับ อันนี้ก็กลายเป็นว่าสร้างความเครียดทับทับถม
เพราะเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดตรงนั้น
ครับ
คุณหมอถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย คุณหมอกรมสุขภาพจิตก็ต้องรับเคสเยอะเหมือนกันสิ
ช่วงนี้
โทรเข้ามาเยอะไหม
ช่วงนี้ก็มีการโทรเข้ามาปรึกษาอยู่พอสมควรครับ
ครับ
ว่ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วม มีปัญหาจะขอความช่วยเหลืออย่างไร ค่าชดเชยเป็นอย่างไร
อืม
จริงๆมีหลายๆเรื่องเลยครับ ตอนนี้ที่เข้ามาเยอะ
ไอ้ค่าชดเชยเป็นอย่างไรอะไรแต่เกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ต้องหนึ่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 ง
ครับ
หนึ่งสี่ตัวกดห้า
ใช่ครับ
นะครับศูนย์ศูนย์ของรัฐบาลที่นี่แต่ถ้าเกิดอยากจะนั่งนั่งอยู่เครียด
ใช่ครับ
คุณหมอบอกให้หาหาเพื่อน หันไปทางไหนก็ไม่มีเพื่อน
ครับ
ทำยังไงโทรมาคุยคุณหมอได้ไหม
แน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่าจัดการด้วยตัวเองไม่ได้แล้วอยากจะได้ตัวช่วยนะครับ
อืม อืม
เรายินดีนะครับก็
อืม
เบอร์โทรศัพท์อัตโนมัตินะครับ หนึ่งสามสองสาม ครับ
อืม
นะครับ ที่กรมสุขภาพจิตนะครับเบอร์นี้จะเชื่อมไปสู่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจิตเวชที่ใกล้ที่สุด
อืม อ๋อเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาจะรับโทรศัพท์ผมแล้วจะพูดอะไร
ครับ
ธรรมดาต้องพูดอะไร
ก็คงจะถามไถ่ดูนะครับว่าเป็นประเด็นเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่โทรดีกว่าใช่ไหมอย่าไปนั่งอย่าไปนั่งงมอยู่คนเดียว
แน่นอนครับเราเราแนะนำเพราะว่าเวลาเครียดเราเราเองเนี่ยแย่แต่จริงๆแล้วมีคนที่พร้อมที่จะเห็นใจและจะเข้าใจนะครับเพราะนั้นกระบวนการทางสังคมเนี่ยถึงแม้ว่าท่านอาจจะสร้างไม่ได้ท่านอาจจะเพื่อนน้อยแต่ว่าเรื่องของโทรศัพท์ตรงนี้เป็นตัวที่ช่วยอย่างน้อยก็มีเพื่อนเป็นพวกเรานะครับ
เดี๋ยวนี้มือถือมีทุกแห่ง
ครับมีทุกแห่ง
โทรกันได้นะครับผมคุณหมอเพิ่งบอกผมนอกรอบบอกว่าเดี๋ยววันพุธหนึ่ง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 เนี่ยก็ทีม
สุขภาพจิต
ถึงมานั่งที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
เรียกหาได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ก็มาเจอกันได้เลยครับ
ทีนี้เรื่องกำลังใจอยากให้คุณหมอในฐานะ อยู่ในวงการนี้นะครับกำลังใจจะให้ซึ่งกันและกันยังไง
ครับ ตอนนี้สำคัญมากนะครับอย่างที่ผมบอกปัจจัยสำคัญจริงๆก็คือเรื่องของสังคมนะครับ ตอนนี้อยากให้มองว่าจริงๆมันมีคำหนึ่งนะฮะคนไทยชอบใช้มากพี่น้องกัน ตอนนี้เป็นคำที่จริงๆแล้วในเมื่อสังคมไทยเคยใช้เนี่ยอยากให้งัดมาใช้อีกครั้งหนึ่งทุกคนเป็นพี่น้องกันครับแล้วก็คนที่ยังไม่เดือดร้อนสามารถที่จะช่วยคนที่เดือดร้อนนะครับพี่ที่ยังไม่เดือดร้อนช่วยน้องที่ยังอ่อนแอกว่าได้เราผลัดกันช่วยเหลือได้เพราะบางวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นน้องหรือจะเป็นพี่วันไหน สิ่งที่สำคัญก็คือถ้ามีโอกาสบริจาคหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆอยากให้บริจาคไปตามช่องทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็แสดงท่าทีที่จะช่วยเหลือกันอย่างเปิดเผยอันที่สองถ้าเราพบเห็นว่าคนไหนเนี่ยเขาเริ่มมีปัญหาสุขภาพจิตนะครับหรือเริ่มมีอะไรที่เป็นอาการแปลกๆก็ให้ช่วยกันดูแลแล้วก็อาจจะพามาพบคุณหมอหรืออาจจะให้คำแนะนำเบื้องต้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะเวลาที่เครียดจะจะมีอารมณ์พฤติกรรมที่แปลกๆออกมาได้เยอะ นะครับบางครั้งเนี่ยถ้ารุนแรงมากก็อาจจะต้องมาปรึกษาแพทย์ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนที่ประสบ ผลกระทบตรงนี้ จะเป็นคนป่วยไม่ใช่ครับแต่เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเท่านั้นเอง
จะสังเกตยังไงครับคุณหมอฮะถ้าเราเกิดเรานั่งนั่งบางคนเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ครับ
เราเราควรจะไปพูดคุยกับเขาเราจะช่วยเหลือกันยังไงจะดูยังไงที่จะ เพราะยังไม่มีจิตแพทย์ตรงนั้นเนี่ยเราควรจะดูยังไงที่เราจะช่วยดูได้
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับจริงๆแล้วเราเราแนะนำเลยครับว่าถ้าสมมุติว่ามี ภาวะบางอย่างนะครับอย่างเช่นว่า นอนไม่หลับเลยจนกระทั่งรบกวนอันนี้เป็นเจ้าตัวจะสังเกตได้ได้เห็นนะครับอันที่สองอาจจะมีลักษณะอารมณ์ที่เปลี่ยนเยอะอย่างเช่นว่าหงุดหงิดมากเศร้ามากแล้วก็เรื่องอะไรกระ กระทบนิดนึงเนี่ยก็แตกได้นะครับก็รู้สึกว่าอดทนไม่ไหวนะครับ หรือว่าคนที่สูญเสียเยอะๆนะครับโดยเฉพาะสูญเสียคนในครอบครัวนะครับหรือมีโรคทางจิตเวชที่ต้องรักษาอยู่เนี่ยถ้าเรารู้เนี่ยช่วยดูแลด้วยความเป็นห่วงนิดนึงครับเพราะคนกลุ่มนี้อาจจะเสี่ยงต่อปัญหาที่เขาจะเผชิญได้นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จริงๆแล้วแนะนำ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่า ไม่เครียดเนี่ยปิดทีวีซะเลยไม่ดูไม่ดูเลยทำได้ป่ะปิดทีวีไม่รับรู้ข่าวสารเลยยิ่งจะยิ่งเครียดไหม
จริงๆผมแนะนำว่าถ้าเครียดมากนะฮะแนะนำครับว่า
เออ
จะปิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วอยากจะรู้ข่าวสารข้อมูลข้างนอกเพื่อประเมินอย่างที่เราเล่าให้ฟัง
อืม อืมอ๋อมันต้องรู้ข้อมูล
ใช่ครับเราก็รับรู้ข้อมูลแต่ข้อมูลเนี่ยเรารับรู้ได้ครับเราเลือกได้ว่าเราจะดูช่องไหน
อืม อืม อืม
เราจะอ่านหนังสือฉบับไหนที่ไม่กระตุ้นอารมณ์
อืม
หนังสือฉบับไหนที่ให้ข้อมูลในการแนะนำตัวเองมีประโยชน์ตรงนี้ครับเป็นตัวที่ช่วย
อืม อืม อืมอืม
นะครับ อันนี้เราเราเป็นผู้เลือกครับ
เราเรา
ไม่ใช่เขาเลือกเรา
คือเราเลือกที่จะเสพสื่อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกที่ที่มันเป็นข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับเรา
ใช่ครับ
เราต้องไปตื่นเต้นไปอะไรกับเขาไหม
อืมตื่นเต้นเนี่ยผมว่า ถ้าจะมีบ้างนะครับเพื่อให้เราเอาชีวิตรอดได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าตื่นเต้นจนถึงก็เรียกว่าตื่นตระหนกนะฮะ
อืม ฮะฮะ
อย่างฝรั่งเขาจะบอกว่า เอ่อเขาบอกว่าตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนก อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนกอันนี้สำคัญ
ตื่น ตื่นตัวหมายถึงว่าเราเตรียมพร้อมสำหรับรับมือเรามีแผนรับมือ
อืม อย่างอย่างตอนนี้ท่านผู้ชมต้องตื่นตัว
นะครับ ใช่ครับ
คืออย่าไปอย่าไปคิดว่ามันจะน้ำจะไม่มาฉันจะปลอดภัย
โอเค วางแผนล่วงหน้า
ฉันไม่ได้ทำกรรมนั้นไว้
ด้วยเหตุผล ครับ
อ่าแต่ว่ามันต้องวางแผน
อ่า ใช่ครับ
นะฮะผมผมผมก็เนี่ยเมื่อวานก็นั่งคุยกันในทีวีอยู่เหมือนกันบอกว่าบ้านท่าน เอ่อรั้วรอบขอบชิดอะไรนะต้องตรวจดูให้ดี สายฟงสายไฟต้องตรวจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ตั้งสติซะหน่อยใจเย็นๆ ทำถูกไหม ถูกแล้วนะ
ดีมากเลยครับ
ต้องทำอย่างนี้นะครับ
ดีมากเลยครับ
ฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันคนที่ดูอยู่ที่อื่น รู้ว่าน้ำไม่ถึงชั้น ก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
อืม
ตื่นตัวเป็นเรื่องสำคัญครับตื่นตัวคือการใช้เหตุผลเพื่อวางแผน
อืม อืม
ไม่ได้ใช้เรื่องของอารมณ์แต่ถ้าตื่นตระหนกเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าการวางแผนน้อยมันจะไปกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์เยอะทำให้การใช้เหตุผลน้อยลง
อืม อืม อืม
เหมือนกับคนที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยไม่ได้ซ้อมแผนอัคคีภัย
ครับ
แล้วปรากฏว่าหนีไฟขึ้นไปชั้นบนแล้วถูกไฟลามสุดท้ายก็อาจจะไม่รอด
อืม อ่า
นะครับนี่คือเรื่องสำคัญครับตื่นตัวได้อย่าตื่นตระหนก
ครับคุณหมอย้ำอีกทีเบอร์กรมสุขภาพจิต
หนึ่งสามสองสามครับ
หนึ่งสามสองสามนะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันพุธ
ครับ
หนึ่ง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 กดห้า
ครับ
ก็อาจจะ
จริงๆเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหม
แต่จะมีทีมหลายๆโรงพยาบาลมาช่วยกันครับ
อ๋อทีมจะค่อยๆระดมกันเข้ามาอ๋อดีเลยครับถ้าอย่างนั้นก็สองอันนี้
ครับคุณสุรนันท์ครับ ครับ ครับ
สองเบอร์นี้ท่านผู้ชม ช่วยกันก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ตัวท่านเองท่านมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงดูแล้วมีบุคลิกมีมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ ครับ
อย่าตื่นตระหนก มาปรึกษาคุณหมอได้
ครับ
นะครับนั่นก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยได้ความรู้เยอะวันหลังต้องชวนกันมาอีกนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดวิกฤตเนี้ยมันบางทีมันอาจจะไม่ใช่จบง่ายๆเราก็ต้องมาช่วยกัน
ยินดีนะครับ ครับ
นะครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็คือนายแพทย์บุรินทร์สุระอรุณสำริดนะครับจิตแพทย์จากกรมสุขภาพจิตนะครับท่านผู้ชมนะครับ วิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับ อย่างที่ท่านนายกพูดท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย พูดแล้วนะครับว่า แน่นอนเป็นเป็นวิกฤต แต่ว่าเมื่อพวกเราช่วยกันสามัคคีกันนะครับ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าประเทศไทยคนไทยจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ แล้วฝนจะตกยังไงนะครับ ฝรั่งเขาพูดฝนจะตกยังไง พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นเสมอครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ใช้ชีวิตกันอยู่กันต่อไป แล้วก็ต้องมีความสุขด้วยนะคุณหมอนะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ วันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับ พร้อมทั้งคุณหมอบุรินทร์สุระ อรุณสำริดนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ เร็วๆนี้แหละครับ มาช่วยกันที่นี่ตลอดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ